อีกหนึ่งประเด็นดราม่าร้อนกับเรื่องราวของคิวเทโอป้าหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังหลังได้ร่วมงานทำคอนเทนต์ร่วมกับดาราและนางแบบสาวชาวญี่ปุ่นฟุกุโอกะมินามิก่อนดาราสาวจะโพสต์ตำหนิเดือดกลางโซเชียลซัดแรงเหมือนถูกหักหลังเรื่องการเผยแพร่คลิปวิดีโอโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยถ้อยคำที่รุนแรงทำเอาหลายคนถึงกับสงสัยว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหากันหรือไม่โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2 เดือนก่อนซึ่งเป็นครั้งแรกที่คิวแทได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ถ่ายทำร่วมกับฟุกุโอกะมินามิและผู้จัดการส่วนตัว อาโออิที่ประเทศญี่ปุ่นในคลิปมีชื่อว่าขอบคุณแท็กซี่ญี่ปุ่นผมได้เจอสาวในฝันแล้วแน่นอนว่าคลิปนั้นก็ได้รับการตอบรับไปในทางที่ดีจนเหล่าแฟนคลับเรียกร้องอยากให้ทั้งคู่กลับมาร่วมงานด้วยกันอีกครั้งและต่อมาเมื่อประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนหนุ่มคิวเทก็ได้โพสต์คลิปที่ถ่ายร่วมกันกับสาวๆอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นคอนเทนต์ที่ทั้งสองสาวได้เดินทางมาถ่ายทำในประเทศไทยโดยมีหนุ่มคิวเทเป็นคนพาเที่ยวและทำกิจกรรมต่างๆซึ่งคลิปดังกล่าวถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 EP ทว่าหลังจากที่ EP 4 ถูกเผยแพร่ออกไปอยู่ๆมินามิก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โดยกล่าวในทำนองว่าอย่าลงคลิปวิดีโอโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งยังมีการลงภาพใน IG Story ของมินามิเป็นทั้งข้อความภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นตำหนิคิวเทด้วยถ้อยคำที่รุนแรงซึ่งสาเหตุก็มาจากที่ทางฝ่ายมินามิต้องการที่จะขอตรวจสอบเนื้อหาวิดีโอก่อนที่ทางฝั่งของคิวเทจะลงคลิปทว่ากลับโดนทางฝ่ายคิวเทเพิกเฉยแถมยังบล็อกการติดต่อทุกช่องทางอีกต่างหากจนทำให้เธอรู้สึกว่าโดนหักหลังแน่นอนว่างานนี้แฟนคลับของทั้งสาวมินามิแฟนคลับคิวเทไปจนถึงชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดโดยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมมินามิถึงได้ออกมาพูดแบบนั้นเพราะก่อนถ่ายทำก็น่าจะมีการพูดคุยและตกลงถึงเรื่องเนื้อหาในการถ่ายทำอยู่แล้วซึ่งหลายคนคาดว่าอาจเป็นเพราะข้อจำกัดของต้นสังกัดหรือสัญญาสปอนเซอร์ของนักแสดงสาวหรือไม่ทำให้ต้องตรวจสอบคลิปดังกล่าวก่อนเผยแพร่ซึ่งในวงการบันเทิงของญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่อเรื่องภาพลักษณ์และการเข้มงวดกวดขันต่อศิลปินในสังกัดมากๆและก็มีบางส่วนออกมาไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของหนุ่มคิวเทว่าถ้าหากเรื่องที่มินามิออกมาพูดเป็นเรื่องจริงการทำงานแบบนี้ก็ไม่มีความเป็นมืออาชีพเพราะหากได้ทำงานร่วมกันก็ควรจะส่งคลิปให้อีกฝ่ายเช็คก่อนมันเป็นมารยาทที่ควรทำไม่ควรที่จะมีเรื่องแบบนี้พลาดออกมาเสียด้วยซ้ำทางนี้ก็ยังมีฝ่ายที่เข้าข้างหนุ่มคิวเทอยู่ว่ามินามิก็ทำเกินไปคิวเทอุตส่าห์อาสาพาเที่ยวไทยขนาดนี้ยังมาด่าเสียหายหายอีกแบบนี้ไม่น่ารักเลยโดยล่าสุดคลิปวิดีโอ EP 1 EP 2 และ EP 3 ก็ได้ถูกลบไปเนื่องจากสาวมินามิได้รายงานกับทาง YouTube ว่าเนื้อหาของคลิปวิดีโอดังกล่าวมีการละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งประเด็นนี้หนุ่มคิวเทก็ได้ออกมาชี้แจงในคลิปหนึ่งที่ถ่ายกับสาวๆว่า EP 1 ถึง 3 ตอนนี้โดนลบเรื่องลิขสิทธิ์ชั่วคราวนะครับกำลังใช้หลักฐานการแก้ไขอยู่ครับคลิปได้รับอนุญาตทั้งหมดและเป็นลิขสิทธิ์ของผมเองนะครับที่โดนลบตอนนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนบุคคลนะครับไม่เกี่ยวข้องกับต้นสังกัดตอนนี้ดูได้ในเพจกันนะครับขอโทษที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกครับอย่างไรก็ตามในตอนนี้ทางหนุ่มคิวเทก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนว่าสรุปแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงและทำไมสาวมินามิถึงได้ออกมาโพสต์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงแบบนั้นทั้งนี้โดยคลิปล่าสุดที่ลงในช่องของหนุ่มคิวเทก็ยังเป็นคลิปที่คิวเทพาสองสาวไปส่งถึงที่สนามบินก่อนที่จะอำลากันทางน้ำตา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ